หลังจากที่ข้อยใส่สูตรใบมะละกอแล้วแม่นบ่ค่ะทุกคน ต่อไปนี้จะเป็นสูตรที่ซอฟต์ลงมาจากใบมะกอนะคะ ช่องเจ๊ไก่สรรหามาแชร์ ข้อยก็จะใช้เป็นมะละกอสุก น้ำมะนาว แล้วก็ตามด้วยกันผสานผิวด้วยการใช้น้ำผึ้งเพื่อเติมความชุ่มชื่น สูตรนี้รับรองไม่มีอาการคันหรือยิบยับแน่นอน แต่ทำให้ผิวเนียนนิ่มสามารถลดฝ้ากระได้เมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องพันนะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีทำคือง่ายมาก เราก็ต้องปอกมะกอก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวปอกมะละกอก่อนนะ นี่มะละกอข้อยก็เอาแค่เปียงเดียวแบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ต้องเอาไปบดก่อนเด้ หรือว่าเอาไปปั่นก็ได้นะ ให้มันแบบเป็นเนื้อเหลวๆ หรือจะเอามือขยำก็ได้ แล้วแต่เลย สูตรเขาบอกว่าแบบนั้น <laughs> อ่า เตรียมถ้วยมาแล้ว เจ๊ไก่ก็จะหุเหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันจะได้ความละเอียดอะ จะได้ความละเอียดไง ขี้คร้านเอามือบี้ๆเนาะ แต่มะละกอแค่เราเอามือบี้ๆนี่มันก็ได้แล้วนะ อันที่จริงอะ เจ๊ไก่คิดว่านะ แต่ว่าข้อยอยากให้มันละเอียดแบบนี้ เห็นไหม อุ้ย น่าใส่แท้ สูตรนี้แบบนิ่มนวลมากเลยค่ะทุกคน แล้วมีความหอมของมะละกอสุกด้วยนะ ข้อยว่าสูตรเนี้ย ลดฝ้ากระแล้วทำให้หน้านิ่มแน่ๆเลย อย่างที่คนโบราณเขากล่าวไว้ <laughs> อย่าถามเด้อว่าคนโบราณเป็นผู้ใด อันนี้ก็บ่รู้คือกัน เพิ่นบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตร สูตรมะละกอเนี่ย มันเป็นยา คันแม่นเราเอามากินมันก็ช่วยย่อยเนาะ เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า คันอั่นถ่ายบ่ออกกินบักกอสุกเด้อล่ะ กินหลายหลายมันจะได้ถ่ายโล่งว่า <laughs> ก็บ่ค่อยกินเท่าใดดอก <laughs> ฮ่าฮ่า นี่ ถ้ามันติดเคาะออก เสียดายแหม นี่ บ่เบิด โอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้ว เห็นบ่ เนี่ย มันละเอียดกว่า ถือว่าพี่จะเอาไปปั้นไปบดก็ได้ โห หลังจากนั้นค่อยก็จะเติมมะนาวนะ มะนาวนี้หนึ่งช้อนชาก็ได้ ค่อยจะบีบลงไปเลย หนึ่งซีก แบบนี้ หนึ่งซีก เพื่อผลัดเซลล์ผิวด้วยวิตามินธรรมชาติ กะเอาว่าช้อนชาหนึ่งจะหลายกว่านั้นก็บ่เป็นอิหยัง เพราะข้อยบ่ซี <laughs> แต่ถ้าใครซีจะตวงก็ได้นะ แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนชา เพราะว่าน้ำผึ้งมันจะทำให้ผิวเราชุ่มชื่นอีก แล้วมันก็ช่วยไอ้แบบว่าสมานผิวแหม สมานผิว แล้วก็ลดเชื้อฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนใบหน้าของเรานี่ล่ะ โอ้ สูตรนี้คือละมุนละม่อมมากนะคะพี่ๆ เป็นสูตรมะละกอสุกเนี่ย เห็นไหม เพียงแค่นี้เราก็จะได้สูตรพอกหน้าด้วยธรรมชาติแบบบ้านๆแล้ว ถ้าใส่อย่างต่อเนื่อง มันก็จะช่วยในเรื่องการลดฝ้ากระได้เด้ เพิ่นว่าเด้อนี่ <laughs> นี่ โอ้ย น่าใช้ค่ะทุกคน ข้อยบอกเลยว่าสูตรนี้ทั้งหอม ทั้งละมุนละม่อม แล้วก็น่าใช้ รับรองบ่คันหน้าแท้ๆสูตรนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยจะมาพอกให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง